อดีตผู้บริหารวงเสียงวิหกก็คือบอสตั้มเนาะเป็นอดีตหนึ่งในผู้บริหารของเสียงวิหกก็ได้มาโพสต์ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
Facebook นะคะพิรุณกรสุดใจค่ะ Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็มีการแท็กถึงพงศกรแสนปากดีก็คือบอสนกแล้วก็
ค่ะ
ยูกิเพ็ญผกานั่นก็คือน้องยูกินั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งในโพสต์ก็ได้บอกว่าคิดฮอดจนฝันเห็นแล้วก็กากบาทงดทัวร์วีลแชร์แล้วก็กากบาทมังซีเดะแล้วก็เป็นรูปบอสตั้มกับน้องยูกิแล้วก็บอสตั้มกับบอสนก
อืม อืม พูดถึงแล้วยายานี่คือมิตรภาพ
ค่ะ
มิตรภาพที่ดียังคงอยู่ค่ะพี่น้องคะสำหรับบอสตั้มพิรุณกรแล้วก็น้องยูแล้วก็สำหรับบอสนกนะเพราะว่าเพิ่นก็เคยย่างหน่อยก็เคยร่วมงานกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ออกมาโพสต์นี่ก็คือบอสตั้มค่ะอดีตบอสเสียงวิหกอีกท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์ว่าคิดฮอดจนฝันเห็น
ค่ะ แม
ค่ะ
น
นี่คือมิตรภาพที่ดียัง
เฮากลับมองว่าเป็นการที่แม้ว่าเราจะเลือกเส้นทางเดินคนละเส้นทางแล้วแต่ว่ามิตรภาพที่ดีของเรายังคงอยู่
ค่ะ
ซึ่งบอสตัมก็เป็นเช่นนั้นอย่างเช่นในที่อดีตบอสตัมเนาะได้มีการลาออกก่อนหน้านี้แล้วได้มีการถือช่อดอกไม้ไปวันเปิดฤดูกาลของเสียงวิหกซึ่งทุ่กคนโอ้โหเป็นเซอร์ไพรส์
ค่ะ เปิด ใช
big surprise อย่างใหญ่เลยนะคุณแม่เนาะที่เราได้พูดได้ทำคลิปออกไปก็คือ
อืม แม่นค่ะ
วันอันนั้นเป็นคลิปเซอร์ไพรส์เป็นซีนใหญ่ของวันเปิดวงอีกหนึ่งซีนเลยก็ว่าได้เพราะว่า
แม่นค่ะแม่นแม่น
บอสตัมคือทุกคนตกใจคือสยบทุกข่าวว่าเอ๊ะเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้บอสตั้มไปเลยค่ะไปยื่นแล้วก็คือมีโพสต์ถึงการให้กำลังใจกันหน้าเวทีนี่แหละถึงเรียกว่ามิตรภาพ
ค่ะ ค่ะ
การที่คนสองคนสามคนเนี่ยเคยร่วมงานกันแล้ว แยกย้ายกันออกไปเนาะคุณแม่เนาะไม่จำเป็นที่เขาจะต้องผิดใจกันหรือว่าไม่พอใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะจบกันด้วยดีด้วยซ้ำก็ได้ใช
แม่นค่ะพี่น้องคะถ้าเรามองในแง่ดีมองโลกในแง่ดีเราก็สิเห็นมิตรภาพที่ดีระหว่างคนเคยร่วมงานกันน่ะยายา
่ ค่ะและ
อา
ที่สำคัญนะคุณแม่คะ
ค่ะ
คุณผู้ชม FC คะมีน้องยูกิด้วยค่ะน้องยูกิเพ็ญผกาได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะเป็นรูปหัวใจสีแดง
ค่ะ อื
นี่น้องยูกิเข้ามาคอมเมนต์เลยเป็นรูปหัวใจสีแดง
ม ค่ะ
แล้วแฟนคลับก็เข้ามาแบบว่าบ้านฮัก NY เนาะที่เขายังมีอยู่เนาะที่บอสนกก่อนหน้านี้บอสนกได้เคยพูดในไลฟ์สดลูกชนะนะคุณแม่เนาะว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ ค่ะ
FC อาจจะงงนะทำไมบ้านฮัก NY ยังมีอยู่
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้บอสนกได้บอกเลยว่าคนที่รักนกกับน้องอ่ะยังมีอยู่คืออยากเห็นผ่ลงานของทั้งคู่ก็ยังมีอยู่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลือกคนละเส้นทางก็ตามแต่ว่าบ้านฮักก็คือบ้านฮัก
แม น ค่ะ ค่ะ แม่น
เหมือนที่เราเคยนำเสนอไปว่าต่างคนต่างมาแชร์ความโมเมนต์น่ารักน่ารักของกันและกันวันนี้คนนี้ไปดูนกพงศกรมาวันนี้ไปดูน้องยูกิมา
ค่ะ ค่ะ
ต่างคนต่างมาแชร์ลงในบ้านฮักเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆเรื่องราวของศิลปินที่เรารักและชื่นชอบ
แม่นค่ะ ค่ะ
บอสนกได้อธิบายชัดเจนในไลฟ์สดลูกชนะไปแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะซึ่งมุมมองของยายสิทธิ์เองระหว่าง บ้านฮักเนี่ย
ค่ะคุณแม่
ยายสิทธิ์มองเป็น เป็นอิหยังที่โลกสวยเดะเพราะว่ายายสิทธิ์ก็เป็นบ้านรักคือกัน
ติงเนาะติงเล็กๆแหมสิ่งเล็กๆแหม
จริงๆยายสิทธิ์นี่มักสองคนนี้มาตั้งแต่แรก
ค่ะ
ถึงแม้ทุกมื้อนี้น้องทั้งสองเพิ่นสิเดินคนละสายงาน
ค่ะ
แต่ยายสิทธิ์ก็ยังฮักอยู่คือเก่าฮักนกพงศกรคือเก่าฮักยูกิไหทองคำคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาฟังคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ต่อจากน้องยูกิก็คือคิดถึงมากเหมือนกันค่ะนี่แหละเขาเรียกว่ามิตรภาพนี่คุณแม่คะ
อืม ค่ะ นี่ผู้สิเข้าใจ
คิดถึงแม่คิดถึงด้วยได้มุ้ยรัก
อืม
คิดฮอดทุกกันจ้าคิดทุกเวลาหลังอาหารผุละบุ้ยว่างั้นเด้ดีต่อใจครับผมที่สุดจ้ามิตรภาพกันจริงๆจ้า
ค่ะ เออ ค่ะ
คิดฮอดทั้ง3คนคิดฮอดทั้ง3คนเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับนี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่ผ่านมานี่หลายๆคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์คือแบบว่ามีแต่คนคิดถึงไม่มีคอมเมนต์ดราม่าเลยคุณแม่
อืม
ไม่มีคอมเมนต์ที่แบบว่าเป็นดราม่าเลย
มันเป็น เรื่องราวที่ดีขนาดเอาจริงๆเอาออกจากใจคือยายศรียังมีความรู้สึกที่ดีเลย มีความรู้สึกดีๆค่ะพี่น้องคะถ้าเพิ่นออกมาแท็กกันแบบนี้ออกมาแบบคอมเมนต์ตอบกันแบบเนี้ย
นี่ ตอนแรกเขากะว่าเอ๊ะ
อา
จะมีคอมเมนต์ดราม่าหรือเปล่าจะมีแบบสดๆเลยค่ะ
สดๆเลยค่ะพี่น้องนี่ไล่เบิ่งอยู่นี่ค่ะเข้าไปเบิ่งเลยค่ะบ่มี drama เลยค่ะ
นี่ คิด คิดถึงทุกๆวันไม่มีวันไหนที่จะไม่คิดถึงรักมากค่ะดูสิ
อืมรักนะดูสิ อือ
น่ารักมากคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงที่สุดเลย
อืมมีแต่รูปหัวใจแทบให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะพี่น้องคะ
ทุกคน แม่น แม่นโอ้โห
โอ๊ยเป็นอิหยังที่นี่ล่ะค่ะมิตรภาพที่ดีความรักความรักเป็นสิ่งสวยงามบอสนกเพิ่นเว้าแต่ว่าแม่นจริงเดะยายาความรักเป็นสิ่งสวยงามแม่นอีหลีค่ะบ่ว่าเราสิรักพ่อรักแม่รักลูกรักหลานก็สวยงามเสมอค่ะสำหรับความรักเนาะ
ค่ะ แม่นแม่น แม่น ค่ะ ค่ะ แม่แล้วต้องบอกว่าเนาะอย่างอดีตเนาะอดีตผู้บริหารวงของหมอลำเสียงวิหคก็คือ
บ่ตั้มค่ะ
บอสตั้มเนาะ บอสตั้มหรือพี่ตั้มของเรานี่เองหรือน้องตั้มของใครหลายๆคนถึงแม้ว่าจะได้แบบว่าแยกย้ายกันออกแบบว่าเดินเดินคนละเส้นทางแล้วแต่มิตรภาพอย่างที่เราเห็นก็คือไปมาหาสู่น้องยูกิเป็นประจำไปมาหาสู่น้องยูกิเป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ แม่น ทุกงานสำคัญของน้องยูค่ะสิเจอบอสตั้มเลย
ใช่ค่ะ เจอแน่นอนเป็น
ค่ะเป็นอิหยังที่น่ารักอีหลีสำหรับบอสตั้ม
จนคุณแม่อุ้มนะบอกว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีมาโดยตลอดขอบคุณพี่ตั้มนะที่เป็นพี่ชายที่แสนดีมาให้น้องยูมาโดยตลอดเจอสินะแล้วก็วันสำคัญใดๆก็แล้วแต่ของทางด้านของบอสนกเองบอสตั้มก็มีโอกาสเข้าไปร่วมเช่นกันไม่พลาดเช่นกันอย่างเช่นวันเปิดฤดูกาลก็ไปเช่นกันนี่แหละเขาเรียกว่ามิตรภาพ
ค่ะ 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 อันนั้นเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์เลยเนาะยายา
บิ๊กเซอร์ไพรส์ค่ะคุณแม่คะ
อุ๊ยคนทางงานคือสยบข่าวทุกอย่างคือ
โอ้ยดราม่าเบิร์ดสยบเบิร์ด
สยบหมดเลยค่ะพี่น้องสำหรับมื้อเปิดฤดูกาลเพราะว่าบอสตั้มของเราไปกับดอกไม้ช่อใหญ่เลยเนาะยายาอุ๊ยเป็นอิหยังที่ดีงาม
แมนแมนค่ะ นี่แหละเป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากเรื่องราวของมิตรภาพ
ค่ะ
เรื่องราวของมิตรภาพแม้ว่าทั้งสามจะแยกคนละเส้นทางเลย
ค่ะ
แยกเดินคนละเส้นทางเลยแม้ว่าจะเป็น บอสตั้มเองบอสนกเองหรือน้องยูกิเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้เลือกเดินคนละเส้นทางแต่ว่ามิตรภาพของเรายังคงอยู่
ค่ะ
ของทั้ง3คนยังคงอยู่ยังเหนียวแน่นเช่นเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมิตรรักแฟนเพลงหรือแฟนคลับบ้านฮักของ NY ก็ยังคงอยู่เช่นกัน
ค่ะ
นี่แหละเขาเรียกถึงว่ามิตรภาพที่แท้จริงนะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นสิ่งดีๆเป็นเรื่องราวที่ดีเรามาฝากที่เรานำมาฝาก
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยล่ะยายาสำหรับ
สำหรับวันนี้นะแม่เนาะสำหรับวันนี้
มื้อนี้ค่ะ
นี่แหละเราอยากเห็นสังคมไทยหรือในวงการใดๆก็แล้วแต่ถ้าเราจบลงด้วยความสวยงามแบบนี้เขาเรียกว่ามีการพูดคุยกันนู่นนี่นั่นแล้วแต่กระแสดราม่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเราคุยกันแล้วเราเปิดใจคุยกันแล้วเราไม่มีอะไรค้างคาใจต่อกันแล้วเราก็สามารถอยู่ร่วมโลกแล้วก็ร่วมวงการเดียวกันนี่แหละไว้ด้วยกันได้เจอหน้ากันยกมือทักทายสวัสดีกันได้
ค่ะ แม่นค่ะ ใช่ เพราะว่า
นี่แหละ
วงการเรามันแคบเดะ
ค่ะคุณแม่คะ
วงการกับโลกของเราเนี่ยล่ะมันแคบ คืออย่างน้องยูเอง หรือว่าบอสนกเอง หรือว่าบอสตั้มเอง สามารถที่สิเดินชนกันได้ หมายถึงว่าสายงานน่ะ
ค่ะ แม่คุณแม่คะ
สามารถว่ามื้อใดมื้อหนึ่งอาจสิได้ไป
มันมีโอกาสเจอกัน
นั่นแหละ มิตรภาพที่ดีอย่างงี้ค่ะ ที่แฟนเพลง แฟนคลับ FC ซุผู้ซุคนอยากเห็น
นั่นแหละแล้ววันนี้ก็คือได้เห็นจากโพสต์ของบอสตั้มก็เชื่อว่า
อืม
FC แฟนคลับหลายๆคนเชื่อว่าเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยจะชื่นใจใจชื้นโดยเฉพาะ
ค่ะ ชื่นเลยมื้อนี้
บ้าน NY ที่ยังมีอยู่ซึ่งยายาก็ติดตามเช่นกันยายสิบแปดหลอดก็ติดตามเช่นกันบ้าน NY
ค่ะ ตัวยงค่ะ ตัวยง
ค่ะคือต้องบอกว่าคือเราชื่นชอบเราชื่นชมในบ้าน NY เป็นอย่างมากเลยคือดิฉันก็ยังติดตามอยู่เพราะว่าเขาจะมีโพสต์ที่น่ารักน่ารักแล้วก็มีโพสต์แบบว่าแอนตี้ดราม่าด้วยนะคือจะชอบมากๆเลยคือ
ค่ะ อา แม่น ฉันชอบของฉันประมาณนี้เออ
อย่ามายุ่งนะอย่ามาอะไรนะอย่ามาปั่นดราม่านะคือตร่งนี้แอดมินขอนะอาจารย์ซีแม่
เออ ใช อา
เราชอบมากเลยแบบนี้นี่แหละเราอยากเห็นสันติสุขเกิดในวงแวดวงหมอลำของเรานี่แหละสิ่งที่เราอยากเห็นซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นถึงแม้ว่าจะเป็นมุมเล็กๆก็ตามแต่ยินดีที่ได้เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนด้วยยายสิทธิ์แปดหลอดนะคะยายาลูกทุ่งหมอลำโซเชียลจะขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ